สบายดีจัง คล้ายดังหัวใจ ช่างดูสดใสงดงามยิ่งกว่า ผู้คนรอบตา จะมองทางไหนก็มีความสุข ที่บ้านของเรา มีภูเขาทะเลกว้างไกล จะมองทางไหนก็เจอรอยยิ้ม ทุกที่ สุขใจ ทุกที่ อุ่นใจ ทุกนาที
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศปลอดโปร่งแจ่มใสมากเลยครับ ผมเนกกี้ผู้ดำเนินรายการ ขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรที่มีคุณค่าและสวยงามมากมายครับ ที่นั่นคือประแส ประแสตั้งอยู่ในตำบลประแส อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ 50 กิโลเมตร มุ่งตรงไปทางเดียวกับจังหวัดจันทบุรี บนถนนสายสุขุมวิท เมื่อพบป้ายประแสให้เลี้ยวขวา ประแสมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอยู่มากมายครับ อาทิเช่น ศาลเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อนุสรณ์เรือรบหลวงประแส ซึ่งจะมีเรือรบขนาดมหึมาจอดนิ่งอยู่ที่ริมหาด เจดีย์รัชกาลที่ 5 ณ วัดหลวง หรือวัดสมมุติเทพถาปนาราม ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงเคยเสด็จประพาสและประทับแรม วัดตะเคียนคู่ วัดที่มีต้นตะเคียนอายุกว่า 500 ปี โฮมสเตย์ และกิจกรรมนั่งเรือชมหิ่งห้อยในป่าชายเลนและทุ่งโปรงทองครับ และวันนี้ผมได้นำคุณผู้ชมทุกท่านมาถึงประแสแล้วครับ มีหนึ่งอาชีพที่เราอยากแนะนำให้คุณรู้จัก อาชีพนั้นเกี่ยวกับอาหารการกิน เป็นการจับสัตว์ที่มีกระดองครับ รสชาติเมื่อนำมาปรุงอาหารแล้วเรียกว่าเยี่ยมเลยทีเดียว เรากำลังจะพาคุณไปรู้จักกับอาชีพจับปูดำนั่นเองครับ ครับตอนนี้เราก็ขับมาถึงแยกที่เป็นปากซอยนะครับ เข้าบ้านลุงหมีแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไป ทางเป็นลูกรังนะครับ ยังคงความเป็น วิถีชาวบ้านนะฮะ
Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia's all I got left. I don't know what stressed me first, how the pressure was fed, but I know just what it feels like to have a voice in the back of my head.
ครับและวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณลุงจินดาวิทยานุกรนะครับหรือคุณลุงหมีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการจับปูดำแห่งปากน้ำประแสครับ
Face inside is hearing me, right underneath my skin.
ลุงหมีตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารสำหรับมื้อเช้าและทานในตอนพักเที่ยง
I know I've got a face in me, points out all my mistakes to me. You got a face on the inside too. Your paranoia's probably worse. I don't know what set me off first, but I know what I can't stand. Everybody acts the fact of the matter is I can't add up to what you can, but everybody has a face that they hold inside. Face that awakes when I close my eyes. Face that watches every time
หลังจากนั้นจึงสวมใส่เสื้อผ้าที่ใช้ในการจับปูดำและเตรียมอุปกรณ์ในการจับ
The face inside is watching you too, right inside your skin.
เวลาประมาณ 9 โมงลุงหมีออกเดินทางไปยังท่าเรือโดยรถมอเตอร์ไซค์ ครับและตอนนี้นะครับเราก็มาถึงท่าเรือแสมผู้นะครับท่าเรือที่จะนำพาเราไปสู่ ที่ที่จับปูดำใช่ไหมครับลุงหมี สำหรับในช่วงนี้ครับเรามาอยู่บนเรือแล้วพร้อมที่จะไปจับ ปูดำใช่ไหมครับ
ปู ดำครับเรียกหาปูดำ
ปูดำนี่มันเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับลุง
ปูทะเลฮะ
ปูทะเลนะครับก็เป็นหนึ่งในสี่ประเภทของปูใช่ไหมที่มีอยู่ในทะเลประเทศไทยเนาะ
เออ ใช่ครับ
ครับแล้วมันมี จำนวนมากแค่ไหนครับ ใน
จุดใหญ่มัน ในจังหวัดระยองนี่ตำบลปากน้ำประแสนี่เป็นจุดใหญ่ที่สุด
อ๋อเป็นนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค งั้นพร้อมหรือยังครับเนี่ย เดี๋ยวต้องวิทย์ก่อนอื่นต้องวิทย์น้ำออกจากเรือก่อนใช่ไหม
มัน นะครับ
รู้สึกว่าพิธีกรเมานะครับตอนนี้ <laughs> โคงเคงโยกเยกมาก
I cannot take this anymore. Saying everything I said before. All these words, they make no sense. I find bliss in ignorance. Less I hear, the less you say. You'll find that out anyway. Just like before. Everything you say to me takes me one step closer to the edge, and I'm about to break. I need a little room to breathe, 'cause I'm one step closer to the edge. I'm about to break. I find the answers aren't so clear. Wish I could find a way to disappear.
คุณผู้ชมครับ ในขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้วฮะ แหล่งที่มีปูชุกชุมอยู่ครับ ต้องเสียงเบานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวปูจะตกใจตื่น ไปกันเลย นี่แหละครับเป็นสภาพที่เราจะต้องหาปูกัน นะฮะ น่ามาอาบโคลนไหม
ทีแรกจะนั่นตรงนี้ เนี่ย เราการหาลูกปูเราจะสังเกตที่ดินตัวเนี้ยนี่คือขี้ขุยปูปูก็ขุดดินออกมา
อืม
ตัวนี้ตัวใหญ่
อันนี้คือขุดไปแล้วใช่ไหม
แต่ อันนี้เขาขุดไปแล้วครับ เราสังเกตง่าย
อืม โอเค
ออกไปเลย
นี่
มีคอครับ
เรียกอะไรนะครับ
คอ
ขอเอาไว้ตรวจ
ไว้ล้วงปู
เอาไว้ตรวจปูนะครับ
ไว้ล้วงมีหรือไม่มีก็เอาแย่เข้าไป
อืม ลึกมาก สุดแขนนะ
ไม่มีเขาลวกมาแล้ว ใช้ไม่ได้
คุณผู้ชมครับ เราโชคดีมากครับได้พบกับรูปูแล้ว และคุณลุงหมีฟันธงมานะครับ ว่ารูนี้มีปูอยู่แน่นอนนะฮะ
นี่สังเกตต้องสังเกตที่นี่ครับคือนี่รอยตีนเดิน
อ่า
ปูเป็นตัวปูเดินเข้าทางนี้ครับ
เด็ด ครับ
นี่ครับแล้วจะเข้าไปในรูนี่
อือฮึ
นี่แล้วเราล้วงเราต้อง ใช้มือฟักเข้าไป
อืม
โดย
ก็คือ
แหวกกิ่งไม้นี่ออก
ครับ
ให้มันเป็นช่อง ให้เราเห็นรู แล้วก็เอาดินโปะอัดเข้าไปครับ
อันนี้
นะ นี่ก็คือวิธีที่จับออกมาครับ นี่ครับวิธีที่ปลอดภัยที่สุดครับนี่เราจะเห็นตัวว่าเราเจอตัวปูแล้วครับเนี่ย
ได้มาแล้วปูดำ
เราได้มาแล้วก็มาวางเพื่อความปลอดภัยครับแล้วเอาอีกมือกดหนึ่งแล้วก็เอาดินออกครับนี่แล้วจับแบบนี้ครับ
อ่า
จับคือจับสองฝั่งกระดองครับ
อ่า
สังเกตครับ
จับสองฝั่งกระดอง
แล้วเราก็มัด นะ เรามัดหมายมัดเพื่อไม่ให้กล้ามดิ้นได้
อืมยังไม่ต้องล้างอะไรใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
นี่ฮะ ยังไม่ต้องครับ นี่คือมัด เพื่อล็อกกล้ามไว้ไม่ให้หนีบได้ครับ
ครับ
นี่
อืม หน้าตาของปูดำเป็นยังไง
นี่ครับคือสภาพปูดำที่ล้างสะอาดแล้ว
อ่า น่าอร่อยอันนี้เป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ อันนี้ปูตัวผู้ครับคือสังเกตคือที่สปริงที่จะเล็กครับ
อ่า อ่า
ถ้าตัวเมียจะเต็ม
ครับ
นี่ครับ
อือฮึ
นี่เขาตรงนี้เขาเรียกปิ้งครับ
ปิ้ง
ครับ
ครับ
ปิ้งคือจุดวางที่วางไข่
อืม
ถุงแล้วมัดปาก
เหตุผลที่ต้องใช้ถุงลักษณะนี้เพราะอะไรครับ
เพราะเพื่อไม่ให้ออกพอออกก็อีกอย่างคือว่าเราพกพาไปไหนง่าย
อ๋อ อืมครับ
เราสะพายนะครับ
อ๋อก็คือว่าถ้าสมมุติยัง
เราสะพายเราเดินบุกป่าบุกอะไร
ครับ
มันจะง่าย
อะฮะ
เพราะสองมือเราคือต้องหาต้องถืออุปกรณ์นี่ครับ
อืม
ถืออุปกรณ์แล้วเดินหาไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับไอ้ตรงนี้เราก็สะพายไปอย่างนี้ไม่ลำบากถ้าเราถือด้วยมันก็เกะกะ
อืม ครับสอบถามถึงเรื่องสุขภาพของลุงหมีนิดหนึ่งครับก้มๆเงยๆขุดรูปูอย่างงี้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
มันก็มีอาการเจ็บกระดูกหลังและ
อ๋อ
เกิดกระดูกขาเป็นบางครั้งบางคราวถ้าเราเดินมากพวกกระดูกมันจะ
ครับ
เป็นระบบไขข้อไม่ค่อยดี
อืมยิ่งเดินลุยเลนอย่างงี้นะ
ยิ่งลุยเลนเราลุยเลนมากๆเราก็เจ็บกระดูกหลังนะ
ครับ อื ครับในช่วงนี้เราได้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมายังโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง เพื่อนำปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของลุงหมีนะครับ มาถามนายแพทย์ประจำโรงพยาบาลของเรานะครับนายแพทย์ที่จะให้เกียรติตอบคำถามของเราในวันนี้นะครับ ก็คือนายแพทย์ชัชวาลประดิษฐ์วงศ์ศิลป์แพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับลุงหมีฝากคำถามมาถามอาจารย์ครับว่าอาการปวดหลังปวดเอวตลอดจนปวดขาเนี่ยมาจากอะไร
ไม่ทราบว่าลุงหมีนี่ทำงาน เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องจับปูหรือเปล่า
ใช่
จับปูดำ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับจริงๆแล้วธรรมชาติของปูดำนี่ก็คือจะหากินอยู่ตามป่าชายเลน
อ่าฮะ
ถูกไหมครับแล้วก็ไม่ได้หากินกันอยู่บนผิวมันก็ต้องขุดรูอยู่นะครับเพราะถ้าเกิดดูนึกภาพนะครับก็คือว่าลุงหมีก็คงจะไปทำงานโดย
อ่า
เขาเรียกก้ม
อ่า
นะครับก้มลงไปแล้วก็คงจะใช้มือเข้าไป จับปูที่อยู่ข้างในรูเพราะฉะนั้นท่าทางการทำงานเนี่ยคงเห็นแล้วว่าอาจจะต้องก้มคอหรือก้มหลัง
ครับ อืม
นะครับซึ่งท่านี้ ถ้าต้องทำอย่างนี้ทั้งวันเนี่ยปวดหลังแน่กับปวดต้นคอแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้แนะนำว่า ท่าทางในการจับปูดำถ้าจะให้ถูกวิธีนะฮะก็คือว่าต้องพยายามย่อเข่าอย่าก้มทั้งตัว
อืม
ย่อเข่าลงมานะครับย่อเข่าแล้วก็จะใช้มือหรือใช้อาวุธอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความถนัดที่จะเข้าไปจับปู
ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดหลังแล้วเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วอาการปวดหลังจากการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว มักจะไม่ใช่เป็นจากเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกมักจะเป็นจากกล้ามเนื้อมากกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเป็นปั๊บเนี่ย แนะนำนะฮะยังไม่ควรจะกินยาแก้ปวดถ้ายังปวดไม่มาก
ครับ
หลังจากการทำงานมาปั๊บเนี่ย การนวดกล้ามเนื้อเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวไม่ว่าจะเป็นที่ต้นคอนะครับหรือว่าที่หลัง
ครับ
นะครับ การใช้ประคบด้วยของอุ่น
อืม
ก็ช่วยได้เพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวหรือการบริหารท่าทางก่อนทำงานก็ช่วยได้อย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราต้องไปจับปูทั้งวันเนี่ยเราต้องใช้กล้ามเนื้อต้นคอใช้กล้ามเนื้อหลังค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
เราบริหารกล้ามเนื้อต้นคอกับกล้ามเนื้อหลังก่อนไปทำงานสักระยะหนึ่งก่อน
ครับ
อาจจะสัก10 นาทีก็อาจจะพอช่วยได้บ้าง
อืม
นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับลุงหมีก็คงจะสบายใจขึ้นแล้วกับคำตอบที่ได้จาก นายแพทย์นะครับเพราะว่า สรุปนะครับว่า อาการปวดที่ลุงหมีเกิดขึ้นนี้เป็นสาเหตุมาจากปวดกล้ามเนื้อนะครับไม่ใช่ปวดจากเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกนะฮะ ก็ไม่น่าเป็นที่กังวลแต่อย่างใดนะครับลุงหมีก็คงจะสบายใจแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับนายแพทย์ชัชวาลประดิษฐ์วงศ์ศิลป์มากนะครับที่มาให้คำตอบกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
กับภาพบรรยากาศที่ประทับใจ ครอบครัวลุงหมีที่น่ารัก ป่าชายเลน สถานที่สำคัญมากมายในดินแดนประแส และที่สำคัญต้องขอขอบคุณคุณปูดำ สำหรับวันนี้ผมเนกกี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is